อย่าเข้าใกล้ข้าในเวลานี้ดีกว่าน้องข้า วันนี้ควรเป็นวันแห่งชัยชนะของข้า
ต้องเป็นแน่ เมื่อถึงเวลา
อ้าวเละ
ถ้ามันพอปลอบใจได้ข้าว่าเจ้าพูดถูก เรื่องยักษ์น้ำแข็งเรื่องลาฟฟี่ถูกทุกเรื่องเลย ถ้าพวกมันเจาะระบบป้องกันของแอสการ์ดได้ครั้งหนึ่งใครจะกล้าพูดว่ามันจะไม่ทำอีกคราวหน้าคงมาเป็นกองทัพ
ก็นั่นนะสิ
แต่เจ้าคงทำอะไรไม่ได้โดยไม่ขัดใจท่านพ่อ ไม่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 ข้ารู้ฟังนะ
ไม่เป็นทางเดียวที่จะสร้างความปลอดภัยให้พรมแดนเรา
ทอมันบ้าใหญ่แล้ว
พวกเราจะบุกโยทันไฮม์ พ่อพาเรากลับมาทำไม
รู้ไหมทำอะไรไปเจ้าก่อเรื่องอะไร
ข้ากำลังปกป้องบ้านเกิด
เจ้าปกป้องเพื่อนเจ้ายังไม่ได้เลยจะปกป้องอาณาจักรได้ยังไงพาเขาไปห้องโอสถเดี๋ยวนี้
จะไม่เหลืออาณาจักรให้เราปกป้องถ้าท่านไม่กล้าลงมือ พวกโยธันจะต้องหัดคิดยำเกรงข้าเมื่อพวกมันยำเกรงท่านพ่อ
นั่นมันความยโสโอหังไม่ใช่ผู้นำเจ้าลืมทุกสิ่งที่พ่อสอนความอดทนของนักรบ
ขณะที่พ่อรอและอดทนโลกทั้งเก้ามันหัวเราะเยาะเรา หมดยุควิธีโบราณพ่อเอาแต่พูดสวยหรูขณะดูแอสการ์ดล่มสลาย
จะเป็นเด็กยโส โลภมากและโหดเหี้ยม
พ่อก็เป็นตาแก่และโง่เง่า โลกิ เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ข้าต้องมาหาพี่
เกิดอะไรขึ้น บอกข้าสิเรื่องโยธันไฮม์เหรอ ให้ข้าอธิบายให้พ่อฟังเถอะ
ท่านพ่อตายแล้ว
อะไรนะ
การเนรเทศพี่ ภัยคุกคามจากสงคราม มันหนักเกินพ่อจะรับไหวพี่อย่าโทษตัวเองเลยข้ารู้ว่าพี่รักพ่อข้าพยายามบอกพ่อแล้วแต่ว่าพ่อไม่ยอมฟังโหดร้ายนักที่ให้พี่เอื้อมถึงค้อนนั้นโดยไม่อาจยกมันขึ้นได้ ตอนนี้ราชบัลลังก์ตกเป็นของข้าแล้ว
ข้ากลับบ้านได้ไหม
โยธันแฮมยอมสงบศึกเพราะพี่โดนเนรเทศลงมา
ใช่แต่เราหาทางอื่นที่จะ
ไม่ท่านแม่ สั่งห้ามไม่ให้พี่กลับไป
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณฟอสเตอร์ผมเจ้าหน้าที่โคสังจากชิล
แล้วนี่มันเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยล่ะคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับภัยคุกคามความมั่นคงเราต้องการบันทึกและข้อมูลชั้นบรรยากาศของคุณทั้งหมดนะครับ
ต้องการนี่หมายถึงขโมยงั้นเหรอ
นี่ครับเช็คนี่ครอบคลุมค่าเสียหายได้ทั้งหมด
ฉันไปหาซื้อของพวกนี้จากห้างไม่ได้ฉันประดิษฐ์อุปกรณ์พวกนี้มากับมือของฉัน
คุณก็คงประกอบขึ้นใหม่ได้
ฉันจะฟ้องคุณฐานละเมิดสิทธิตามรัฐธรรมนูญของฉัน
ผมเสียใจคุณฟอสเตอร์แต่เราเป็นคนดีนะ
เราก็เหมือนกัน ฉันฉันฉันเกือบจะพบข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยนะจะบอกให้รู้เอาไว้ทุกอย่างที่ฉันรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้อยู่ในห้องทดลองหรือในสมุดนี่และคุณเอามันไปไม่ได้ เฮ้ย
เดี๋ยวเจนใจเย็นใจเย็น เจน
ชื่อค่ะ
เขาบอกว่าเขาชื่อทอ
T H O R คุณเป็นอะไรกับเขาคะ
ฉันไม่เคยเจอเขามาก่อน
จนเธอขับรถชนเขา
ฉันขับรถเฉียว แต่เธอช็อตไฟฟ้าเลย
ถูกต้องค่ะ
คุณเข้าไปอยู่ในเมฆนั่นได้ไง
คุณกินป๊อปทาร์ตเข้าไปทั้งกล่องและยังหิวโซแบบนี้ได้ยังไงกัน
น้ำนี่ข้าชอบ
ฉันรู้อร่อยเนอะ
เอาอีกแก้ว
โทษทีอีซี่เขาทำหล่นนะ
โอ้พระเจ้าต้องเอาลง เฟซบุ๊ก ยิ้มหน่อย ถ้าเขาเป็นคนจรจัดติงต้องจริงแต่เขาก็ หล่อล่ำเลย โทษนะที่ช็อตคุณน่ะ
ขอโทษนะขอโทษนะโอ เออ เอิม
นี่มันอะไรเนี่ย
โอ้ หมอโดนัลด์เบรก แฟนเก่าฉัน เขาดีกับคนไข้มากแต่กับแฟนนี่ห่วยบรมเลย เอิมฉันมีอยู่ชุดเดียวแล้วคุณก็ใส่ได้ด้วย
ก็พอใส่ได้
ด้วยความยินดี
เซ็งกับสภาพปวกเปียกแบบมนุษย์ ข้าต้องการอาหาร
ทิ้งเขาไว้แบบนั้นไม่ได้อะ
ทำไม
คุณไม่ได้เห็นอย่างที่ฉันเห็นนี่
ดูสินี่โยเยของเขา
โยเนีย ไปเอามาจากไหนอะ
แผนกหนังสือเด็กฉันฉันอยากให้เธอเห็นว่าเรื่องเขาเพ้อฝันแค่ไหน
โลกิ แต่คุณเป็นคนที่คอยผลักดันให้ฉันสืบค้นความเป็นไปได้ทุกอย่างทุกทางเลือกด้วย
ฉันหมายถึงวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์คือศาสตร์ที่เรายังไม่เข้าใจอาเธอร์ซีคลาร์กบอก
เขาแต่งนิยายวิทยาศาสตร์นะ
เขาเดาความจริงได้ล่วงหน้า
ขอคุยหน่อยเจน อย่าทำเลยนะ
คุณก็เห็นเหมือนฉันเมื่อคืนนี้ไม่ใช่บังเอิญแน่เราต้องรู้ในหลุมนั่นมีอะไร
ฉันไม่ได้พูดถึงหลุมฉันพูดถึงเขา
รับปากจะบอกทุกอย่างเลยอะ
เขาแค่เพ้อไปเองฟังที่เขาพูดสิเขาพูดถึงโยเนียแล้วก็ทอกับไบฟรอส มันเป็นนิทานที่ฉันเคยฟังสมัยเด็กๆ
ฉันก็แค่ขับรถไปส่งแค่นั้นเอง
เขาอันตรายนะเจน คราวหน้าก่อนจะเอาไฟช็อตใครช่วยช็อตตอนเขาอยู่ในรถแล้วได้ไหม เจน มาเร็ว